ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูโคกหนองนาน้อยนะครับ ที่ผมใช้จอบขุดนะครับ ก็ ประมาณเสร็จไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ยังเหลือหนองนะครับ หนองใหญ่นี่เดี๋ยวดูก่อนว่า จะใช้จอบขุดหรือว่าจะ จะจ้างรถมานะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันน้องกระต่ายนะครับ มันหิวนะครับ อันนี้มันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับ โคกหนองนาน้อยนะครับ ก็เป็นโมเดลเล็กๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้จอบขุดที่บ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ เดี๋ยวมาชมพวกเด็กๆพวกนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ นี่ก็ขุด ขุด ตั้งแต่ เช้าเลยนะครับ จนเย็นเลยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยครับ ปลูกป่านะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับนกยูงนะครับ อัปเดตให้ชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตเช้าๆนะครับ นี่เป็นไม้ป่าบางส่วนนะครับ ที่เหลือนะครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้ครับ เดี๋ยวเราเราจะปลูกสวนผลไม้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนกับมังคุดนะครับ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับนะครับ ถ้าใครรู้จักนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ สองต้นเนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ยังงงๆอยู่ครับ นี่ครับ ไปครับ เราไปดูโคกหนองนาน้อยกันครับ โคกหนองนาน้อยโดยใช้จอบนะครับ ใช้จอบขุดนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์แบบว่า แบบว่า คือเรา ไม่ต้องใช้รถเครื่องจักรใหญ่นะครับ เราใช้สามารถใช้จอบขุดเองได้ที่บ้านนะครับ ไปครับไปดูครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ ผักบุ้งมาให้น้องกระต่ายด้วยครับ เราจะพามาชม ปลากันก่อนครับ ดูครับ กระทืบเท้าที่มาเลยนะครับ นี่ครับปลาดุกครับ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเลยครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นแปลงนะครับ อันนี้น้ำพาไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแปลงแล้วก็เอา เอาผักมาปลูกบริเวณนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำสะพานใหม่ด้วยครับ อันนี้สะพานนี้มันแคบเกินไปนะครับยายทาข้ามไม่ได้นะครับ กลัวตกนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอาณาจักรของผมเองนะครับ ที่เราใช้ จอบขุดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนานะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นนาเดี๋ยวเราจะดำนากันครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นนาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคูไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ครับปลูกแฝกไปบางส่วนแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหัวคะน้าทองคำนะครับคะน้าทองคำนี่ก็จะปลูก พวกพืชต่างๆ พวกผักต่างๆ บนนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำก็คือคูไส้ไก่นะครับ ตรงนี้จะทำเป็นฝายด้วยนะครับ ฝายไว้ชะลอน้ำแล้วก็กักน้ำนะครับ บางทีพื้นที่ มันไม่เท่ากันนะครับ น้ำก็จะไหลไปตรงนู้นหมดเลยนะครับ จะไม่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็ทำฝายด้วยนะครับ มีคลองคดเคี้ยวนะครับ เพื่อชะลอความแรงของน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นแฝกครับ ปลูกแฝก นี่ครับนาครับ ตรงนี้จะมีจุดเช็คอินด้วยครับ ก็คือเราจะเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ถ่ายรูปบริเวณนาเนี่ยครับ ตรงนี้จะดำนา เราจะไปถอนกล้าจากตรงนู้นนะครับ <laughs> ตรงนู้นนะครับ มาปักดำตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นรูปหัวใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะนั่งเล่นได้นะครับ ก็จะปลูกดอกไม้รอบเลยนะครับ ดอกไม้ปลูกไว้เพื่อบริหารแมลงนะครับ เพื่อที่จะล่อแมลงเข้ามาผสมเกสรพวกผักต่างๆในแปลงของเรานะครับ เราจะสังเกตได้ว่าบางทีนะครับ คนที่เขาปลูกผักนะครับ จะที่เขาใช้เคมีจะไม่มีแมลงมาผสมเกสรนะครับ เขาก็ต้องใช้อย่างสมมติสมมติเป็นฟักทองนะครับ เขาก็จะตัดอันนั้นนะครับ ตัดดอกมันแล้วก็ไปควบอีกตัวหนึ่งครับ เพราะมันไม่มีแมลงมาผสมเกสรนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะปลูกดอกไม้ไว้เพื่อบริหารแมลงแล้วก็อันนี้ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ความสวยงามด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหัวคะน้าทองคำเช่นกันครับเนี่ยผมขุดเองนะครับ ขุดคนเดียวนะครับ ถ้าใครติดตามทาง Facebook ของผมนะครับ ก็จะเห็นว่าผมอัปเดตตลอดนะครับ ว่าผมขุดไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะขุดไปถึงนู่นนะครับ ทางน้ำทิ้งจะลงคลองไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็มีไม้ป่านะครับ ไม้ป่า เราเริ่มปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเต็มๆอีกทีนึงนะครับ ตั้งแต่เริ่มขุดนะครับ ผมอัดคลิปไว้แล้วนะครับ นี่เป็นพวกยางนาพยุงนะครับ แล้วก็พวกไม้สักนะครับ พวกไม้ใหญ่ไม้ป่านะครับ จะมีไม้ป่าด้วยนะครับ แล้วก็พวกไม้ผลนะครับ พวกผลไม้ก็จะปลูกตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นลูกท้อมะขามป้อมนะครับ กล้วย แล้วก็มะพร้าวนะครับ อันนั้นไม้ร่มเงาไม้ใหญ่นะครับ ก็เป็นต้นหางนกยุงนะครับ มีกล้วยนะครับ ไผ่นะครับ ไม้ใช้สอยนะครับ นี่ครับ แต่ของผมยังยังปลูกไม่หมดนะครับ ยังมีเยอะนะครับ ที่จะต้องปลูก อันนี้เป็นไผ่นะครับ อันนี้ที่ผมมาปักไว้ติดเฉยเลยครับนี่ครับ แตกออกมาแล้วครับ ไผ่ไปเพื่อร่มเงาแล้วก็ไว้ใช้สอยนะครับ อันนี้เป็นการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ โดยการเอามูลสัตว์มาโรยๆ แล้วก็เดี๋ยวสับสับผสมนะครับ เราจะปลูกผักบนคะนานี้ด้วยนะครับสำหรับบริเวณตรงนี้นะครับ ผมจะขุดนี่ครับ ขุดหนองนะครับ แล้วก็ดินจากหนองมาทำโคกนะครับ ตรงนี้ผมจะทำบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านพร้อมห้องน้ำเลยนะครับ ก็จะมีเป็นคล้ายๆ อารมณ์เหมือนแปลงสาธิตนะครับ ว่าโคกหนองนานี่เราสามารถทำที่บ้านได้เองนะครับ โดยเราใช้จอบขุดนะครับ คือผมทำให้ดูแล้วนะครับ มันอยู่ที่คนนะครับ ถ้าลงมือทำก็ทำได้นะครับ นะครับเนี่ยผมขุดคนเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีนี่ครับ โค้งไปนี่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูกระตังก่อนนะครับ ถ้ามีตังผมก็จะจ้างแมคโครมาขุดนะครับ แมคโครขุด ขุดหนองผมว่าจะเอาให้ลึกนะครับ แต่ผมคิดคิดดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบใช้จอบขุดนะครับ เราก็จะไม่จ้างแมคโครแล้วครับ เราก็จะขุดเอาจอบขุดทำหนองนะครับ มันต้องมีหนองหนองน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งหนองเพื่อเอาดินมาใส่นี่เป็นโคกนะครับ นี่ครับ ภาพรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูภูมิใจมากนะครับ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เรา ที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ตรงกลางผมจะปลูกผักบุ้งนะครับ แล้วก็ดอกไม้ล้อมรอบ แล้วข้างบนนี้เราเป็นพืชพวกมะละกออะไรพวกนี้ครับ มะละกอพริกมะเขือนะครับ แล้วก็พวกผักสวนครัวนะครับ ต่างๆนะครับ จะมีในนี่หมดเลยนะครับ ในโคกหนองนาน้อยนะครับ เนื้อที่เนี่ยน่าจะ เดี๋ยวผมต้องดึงเส้นวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ ถึงหนึ่งงานหรือเปล่านะครับ นี่ครับ บริเวณข้างๆนี้ก็จะมีมะพร้าวอีกครับ มะพร้าวหรือกล้วยอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เรามาชมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นสวนป่านะครับ สวนป่าก็จะมีพวกสักนะครับ เนี่ยครับ ต้นสัก อาจจะชิดๆกันหน่อยนะครับ ผมอิงธรรมชาตินะครับ <laughs> เหมือน เราเข้าป่าครับ ต้นไม้นะครับ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ครับ ไม่ต้องปลูกห่างก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้ผมดีไซน์เองนะครับ จะปลูกแบบขอบๆ เป็นถนนนะครับ อันนี้เป็นถนน อันนี้ก็จะเป็นสัก ยาวมานะครับ สักแล้วก็จะมีพยุงนะครับ อันนี้น่าจะใช่นะครับ พยุงนะครับ พยุงหรือประดู่ไม่รู้ครับ อันนี้ก็อีกต้นนึงครับ ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมปลูกไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไผ่นะครับ ไผ่อยู่ตรงนู้นก็มีนะครับ แล้วก็มีไผ่ตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นสวนป่าสวนผลไม้ด้วยนะครับ ไผ่ตรงนี้ แล้วบริเวณตรงนี้จะมีเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ไข่อารมณ์ดี ผมจะปล่อยไก่บริเวณนี้นะครับ เราจะเลี้ยงไก่อีกแล้วนะครับ เราจะกลับมาเลี้ยงไก่ไข่อีกน่าจะประมาณร้อยถึงสองร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวดูดูเงินก่อนนะครับ ว่าจะซื้อ ไก่ไข่พร้อมไข่มาเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นจามจุรีนะครับ ต้นสามฉานั่นเองนะครับ น่าจะใช่นะครับ ต้นสามสามสาหรือต้นพฤกษ์ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ติดไม่ติดไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ ปลูกสองต้นนะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงานะครับ ไม้ร่มเงาครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ป่าเหมือนกันนะครับ แม่ทองกวาว พวกแก๊งนู้น ชิงลงน้ำไปแล้วครับ ไม่รู้วันนี้จะเข้าคอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟางมาครับ เอาฟางมา ล่อมันออกมานะครับ นี่ก็มีต้นท้อนะครับ ลูกท้อน่าจะใช่นะครับ เซียนท้อนะครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวผมจะล้อมตะข่ายหมดเลยนะครับ แล้วเราจะปล่อยไก่อยู่ในนี่ครับ เนี่ยครับ ก็จะมีหญ้าให้กิน มันจะโล่งๆนะครับ อารมณ์เหมือน เหมือนปล่อยไก่อิสระนะครับ แต่ก็ยังล้อมไว้เพื่อกันศัตรูเข้ามาอยู่นะครับ มันจะมีพื้นที่ที่กว้างขึ้น แล้วก็ไม่แฉะนะครับ ไก่ตรงนู้นจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วไก่ไข่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะปล่อยเข้าไปในป่านู่นเลยนะครับ ป่าหญ้านะครับ ผมจะล้อมฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชม อันนี้ผมวางแผนไว้ก่อนนะครับ <laughs> วางแผนไว้ก่อนว่าเราจะทำประมาณนี้นะครับ วันนี้พามาชมโคกหนองนาครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บขี้พวกนี้ครับ เอาไปยาหนองนะครับ เอาไปไว้ยาหนองที่ผมจะขุดนะครับ ผมคิดดูอีกทีหนึ่งแล้วครับ ผมจะใช้จอบนี่แหละครับขุดนะครับ เพราะว่าเราทำคอนเทนต์มาแล้วนะครับ ว่าเราจะใช้จอบขุดทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ขุดหนองตรงนั้นครับ ก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอมันเสร็จนี่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันหน้าตามันจะออกมาไง อันนี้ยังไม่ได้ห่มฟางนะครับ ถ้าห่มฟางนี่จะดูดีมากเลยนะครับ ห่มฟางเสร็จแล้วก็เราก็จะลดน้ำหมักนะครับ น้ำหมักรสจืดนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยแห้งนะครับ ปุ๋ยแห้งก็คือปุ๋ยคอก แบบแห้งนะครับ ประมาณนี้ครับ หลักการทำ กสิกรรมธรรมชาตินะครับ สิบหลักนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับ ในการ ทำโคกหนองนาโดยการใช้กสิกรรมธรรมชาตินะครับ สิบหลักการนะครับ ที่ผมไปเรียนมานะครับ ผมไปเรียนมาสามหลักสูตรนะครับ ที่มาบเอื้องนะครับ ทั้งหมด ครั้งละห้าวันสี่คืนนะครับ ซี เอส นี่หกวันห้าคืนนะครับ แล้วก็เรียนไปเรียนเป็นครูพาทำอีกห้าวันสี่คืนนะครับ จบหมดแล้วนะครับ เราก็จะมา มาสอนคนอื่นบ้างครับ แต่เราต้องทำแปลงของตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสอนชาวบ้านเขานะครับ เราต้องมีแปลงให้เขาดูก่อนว่าเรา เราทำแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ทำนะครับ อย่าอย่าเที่ยวไปสอนชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะขอดูนะครับ ขอดูแปลงของเรา เราไม่มีให้เขาดูนะครับ <laughs> เราจุกเลยนะครับ ผมก็ต้องต้องทำของผมให้ดีก่อนนะครับ แล้วค่อย ค่อยออกไปสอนเขานะครับ การเป็นครูนี่เราต้อง เราต้องทำของเราก่อน นะครับ ค่อยไปสอนเขา นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำแล้วไปสอนทฤษฎีเขานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลูกศิษย์เขาจะเขาจะว่าเอาได้นะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ทำให้ดูนะครับ คล้ายๆเป็นโมเดลเล็กๆนะครับ โมเดลเล็กๆ ว่า เราเราสามารถใช้ แมคโครตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ขุดได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้เนี่ยครับ รถไถเล็กนะครับ ผมใช้รถไถเล็กไถก่อนนะครับ เพื่อให้ดินมันฟูนะครับ ดินมันไม่แข็ง ถ้าดินแข็งมันจะเป็นการยากลำบากต่อการขุดนะครับ เราก็ใช้เครื่องจักรเล็กนะครับ เป็นรถรถเนี่ย รถเนี่ยก็น่าจะมีเกือบทุกๆบ้านนะครับ ถ้าใครไม่มีรถเล็กก็เอารถใหญ่ก็ได้นะครับ <laughs> รถรถไถสีส้มนะครับ ชักล่องไปเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ การขุด ก็มีข้อสงสัยก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบนะครับ ผมผมไปเรียนมาแล้วนะครับ <laughs> เราก็ต้องมาทำนะครับ ลงมือทำนะครับ มันถึงจะเกิดผลนะครับ อย่าเก็บความรู้ไว้แต่ในหัวสมองอย่างเดียวนะครับ เมื่อไปเรียนมาแล้วก็ต้องทำนะครับทำออกมาให้คนอื่นเขาเห็นว่าที่ไอเราไปอยู่สี่คืนห้าวันเนี่ย ไปทุกๆทุกๆครั้งทุกครั้งเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ ผมไม่มาทำให้เห็นนะครับ แล้วผมไม่สอนคนอื่นทำนะครับ เราจะทำให้ดูว่าภายในพื้นที่เล็กๆเนี่ย สมมุติว่า บางคนนะครับ ถ้านึกถึงโคกหนองนา ก็จะนึกถึงแมคโครตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทุนสูงๆนะครับ ในการทำนะครับ อย่างนั้นมันผิดหลักนะครับ ก็คือ ถ้ามีตังค์อ่ะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราไม่มีตังค์อ่ะครับ เราต้องไปกู้เขามาเพื่อมาขุดอะไรแบบนี้ครับ อย่างนั้นมันมัน มันกว่าจะได้คืนเนี่ยมันยาวนานมากนะครับ ผมก็เลย จะมาทำแบบนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเป็นการขุด โดยทำแบบคนจนนะครับ เราใช้จอบ ในการขุดนะครับ ขุด ขุดเป็นเนี่ย ออกแบบเองนะครับ ออกแบบเอง เราออกแบบตามภูมิสังคมนะครับ ออกแบบตามพื้นที่บ้านเรานะครับ มันจิ้งตรงไหน มัน slope ตรงไหนนะครับ เราก็ใส่ฝายใส่อะไรนะครับ นี่ครับ หาดูตามอินเทอร์เน็ตมีนะครับ หลักการในการขุดโคกหนองนาครับ อย่าไปยึดติดตำราให้มากนะครับ ให้ดูความเป็นจริงนะครับ อย่างที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เป็นดินอ่อนดินแข็งดินสไลด์ ดินทรายอย่างเงี้ยเราต้องใส่เนี่ย กลัวดินมันพังลงไปนะครับ เราต้องปลูกแฝกไว้ก่อนเลยเนี่ยให้มันยึดไว้นะครับ ประมาณนี้ครับโคกหนองนาน้อยของผมนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาอัปเดต ว่าผมขุดได้ประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้คือคนเดียวนะครับ เนี่ยครับ คนเดียวเลยครับ โซโล่ใช้เดียวนะครับ อันนี้แม่ผมซื้อให้นะครับ ไม่มีตังค์จ้างแมคโครซื้อลมให้เลยครับ <laughs> แล้วก็จอบ จอบถากหนึ่งอัน จอบขุดหนึ่งอันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ แค่นี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะดำนาตรงนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับโคกหนองนาน้อยของเรานะครับ ก็ใครมีข้อสงสัยก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไอ้ต้นไม้ที่อยู่ ที่อยู่ต้นคลิปอะครับ ที่ผมพาไปดูนั่นนะถ้าใครรู้จักอะช่วยบอกผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม